วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ดำเนินการจ่ายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด ที่ได้รับพระราชทานจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ดวง ประกอบด้วย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ได้รับพระราชทาน ชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือก จำนวน สามสิบสาม ดวง ชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย จำนวน หก ดวง ชั้นตราตาริตาภรณ์มงกุฎไทย จำนวน สี่ ดวง ชั้นตราเบญจมาภรณ์ช้างเผือก พนักงานข้าราชการจำนวน สาม ดวง เหรียญจักรพรรดิมาลา จำนวน สิบ ดวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้รับพระราชทาน ชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือก จำนวน สิบสี่ ดวง ชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย จำนวน สี่ ดวง ชั้นตราตริยาภรณ์มงกุฎไทย จำนวน หนึ่ง ดวง ชั้นตราเบญจมาภรณ์ช้างเผือก พนักงานข้าราชการ จำนวน สี่ ดวง เหรียญจักรพรรดิมาลา จำนวน เก้า ดวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ได้รับพระราชทาน ชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือก จำนวน สิบสอง ดวง ชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย จำนวน สี่ ดวง ชั้นตราเบญจมาภรณ์ช้างเผือก พนักงานข้าราชการ จำนวน หนึ่ง ดวง เหรียญจักรพรรดิมาลา จำนวน สิบ ดวง โดยมีดอกเตอร์อดุลพรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง นายชวลิตเพชรหวน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง นางธนพรพิมพ์เสนศรี ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายลุตฟี ซะเดียมู นักทรัพยากรบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ร่วมชี้แจงแนวทางการประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลา ณ ห้องประชุมรายา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง